สวัสดีพี่ป้าน้าอาอากงอาม่า อาอี วันนี้ขอเสนอเมนู ผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดงเป็นหนึ่งในเมนูอาหารไทย ยอดนิยมที่ทำง่าย และอร่อยรสชาติ เผ็ดเล็กน้อยหอมกลิ่นกระเทียมและพริกมักนิยมทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือเป็นกับข้าวในมื้ออาหารต่าง ฮ่าฮ่า ส่วนผสมสำหรับ หนึ่งถึงสอง ที่ ผักบุ้งไทย หรือผักบุ้งจีน หั่นท่อนหนึ่งกำมือ กระเทียม ห้าถึงหก กลีบ บุบพอแตก พริกแดงจินดา สามถึงสี่ เม็ด บุบหรือหั่นเฉียง เต้าเจี้ยว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเศษ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา น้ำซุปหรือน้ำเปล่าเล็กน้อย ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ น้ำมันสำหรับผัด หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ วิธีทำ หนึ่ง เตรียมผักบุ้งหั่นเป็นท่อนยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้วล้าง ให้สะอาดพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ สอง ตั้งกระทะบนไฟแรงใส่น้ำมันพอร้อนใส่กระเทียมและพริกลงไปผัดให้หอม สาม ใส่เต้าเจี้ยวผัดให้เข้ากันจากนั้นใส่ผักบุ้งลงไปทันที สี่ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายเติมน้ำเล็กน้อยเพื่อไม่ให้แห้งเกินไป ห้า ผัดเร็วๆบนไฟแรง ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาที จนผักบุ้งสลดแต่ยังกรอบ หก ปิดไฟตักใส่จานเสิร์ฟร้อน ฮ่าฮ่า เคล็ดลับใช้ไฟแรงและผัดเร็วจะทำให้ผักบุ้งยังคงสีเขียวสดและกรอบน่าทาน ฝากติดตามเพจเล็กๆนี้ด้วยครับ